อะไรอ่ะ เอากล้องมา
วันนี้เรามีถ่ายคลิป1คันนะครับ คันไหนอ่ะที่เราจะไปถ่ายกัน
แม่ลำดวน
คันไหน
แม่ลำดวน
on number
ซื้อเหอะ
เสียงก็เพราะดีเหมือนกันนะเนี่ย เหมือนฟอนเงี้ยว สวัสดีครับ พบกับผมนะครับเวฟสมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญนะครับ EP นี้นะครับก็เป็น EP ที่4นะครับแล้วก็ยังอยู่กับแม่ลำดวนมัน EP ที่5ไม่ใช่เหรอ
EP ที่5ก็ได้
แล้วก็ยังอยู่กับแม่ลำดวนอีกเช่นเคยนะครับเราจะอยู่กับแม่ลำดวนจนกว่าแม่ลำดวนของเราจะขายได้นะครับผม นะก็สำหรับใครที่สนใจนะฮะก็ สำหรับใครที่เริ่มรำคาญแม่ลำดวนแล้วก็รีบมาซื้อเลยนะครับผมราคา inbox เข้าไปได้ที่เพจรถมือ2สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญครับหรืออยากมาดูรถตัวจริงนะครับสาขา1นะครับทางไปตลาดโรงเกลือนะครับขวามือนะครับโลโก้สีเขียวๆใหญ่เท่านี้10 คนโอบอ่ะ วันนี้เราก็มีรถมานำเสนอให้อีกหนึ่งคันนะครับรถคันนี้นะครับเป็นรถกระบะ4ประตูยกสูงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นรถรุ่นอะไรนะครับผมบอกเลยผมโคตรชอบอ่ะรุ่นเนี้ย แล้วก็ใส่เพลงตึ๊ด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  รถกระบะที่เราว่ากันนะครับก็เป็นรถคันนี้เลยครับ Ford Ranger XLT 2.2 นะครับ เราไปชมรอบคันกันเลย เริ่มจากไฟหน้านะครับไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ฝากระจังหน้านะครับเป็นโครเมียม นะครับโลโก้ Ford ชัดเจน และไฟตัดหมอกนะครับผม ส่วนล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กอลลอยนะครับล้อแม็กเดิมๆจากโรงงาน Ford นะครับ ยางนะครับเป็นของ Bridgestone นะครับขอบ17นะครับเบิกใหม่4เส้นสำหรับ Ford คันนี้นะครับก็จะมีสติกเกอร์ Ranger ติดให้มาจากโรงงานเลยนะครับของเดิมนะครับย้ำว่าของเดิม ข้างหลังก็มีกันชนท้ายให้นะครับแล้วก็โลโก้ Ford และสติกเกอร์ทุกอย่างนะครับของเดิมๆยังอยู่ติดรถเลยนะครับ สำหรับภายในนะครับ ของ Ford คันนี้เบาะก็จะเป็นเบาะภาพยนตร์นะครับ เบาะหนังส่วนพวงมาลัยนะครับก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับเป็นพวงมาลัย power พวงมาลัย power นะครับปุ่มทุกอย่างใช้งานได้หมดเลยนะครับเป็นของเดิมๆจากโรงงานนะครับผมแล้วก็มีหน้าจอให้แต่ว่ายังไม่ใช่หน้าจอที่เป็นแบบ touch screen นะครับมีเวลาบอกมีวันที่บอกนะครับทุกอย่างใช้ได้หมดนะครับ โอเค ส่วนเลขไมล์คันนี้นะครับ 16,411 กิโลนะครับแล้วก็ฟังก์ชันก็จะใช้ได้ประมาณนี้นะครับอยู่ที่เราเลือกใช้เลยนะครับกดเปลี่ยนได้ตรงพวงมาลัยเลยนะครับผม สำหรับฝากระโปรงของ Ford คันนี้นะครับก็ผู้หญิงก็สามารถเปิดได้นะครับไม่หนักนะครับเพราะว่า Ford คันนี้มี ระบบไฮดรอลิกให้นะครับเปิดแล้วก็งัดขึ้นเลย ลื่นๆไหลๆ เสียงก็เพราะดีเหมือนกันนะเนี่ย Ford คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.2 นะครับเครื่องยนต์ 2,200 ร้านของเรานะครับได้ทำการเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับน้ำมันเครื่องให้นะครับ นะรวมถึงแบตเตอรี่ด้วยนะครับเหมือนเดิมเลยเปลี่ยนทุกอย่างให้พร้อมใช้งานนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจ Ford คันนี้นะครับ Ford 4 ประตู XLT 2.2 ตัวยกศูนย์นะครับรถคันนี้เป็นรถปี 2019 นะครับราคา 559,000 บาทนะครับติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ 082-2569640 สำหรับคลิปนี้ก็ฝากแม่ลำดวนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่ลำดวนของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สำหรับคลิปนี้ไม่เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใน EP 6 นะครับ จัดไปสวัสดีครับ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญรถมือสองอันดับหนึ่งของภาคตะวันออก รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย